คะแนนเสกสรรอขวัญเมืองที่สนามมวยลุมพินีครับมีคุณสมจิตแว่นแก้วแล้วก็ซอเอนะครับสุนทรีโลหะพืชครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะกุหลาบขาวณนนทชัยนะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับ อ่ะบนเวทีครับ คุณโรมเจตนาเสนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คุณโรมคุณโรมเจตนาเสนนะครับ ผู้แทนของหมาแดงนะครับมอบพวงมาลัยให้กับนักมวยทั้งคู่ก่อน
แล้วก็มอบ
อันเมดด้วยนะ
อ่า
อ่ารับไปก่อนคนละสองพันห้าร้อยด้วยนะ
อัน อันเมดอันโน
อ่า
เอาละครับนี่คือรางวัลกำลังใจนะครับ ให้กับคู่เอกคู่ไฮไลท์ของศึกเจ้ามวยไทยในวันนี้ครับก่อนที่จะทำการแข่งขันก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ ว่ายอดเหล็กเพชรซุปเปอร์สตาร์ค่าตัวก่อนหน้านี้นี่ สองแสนห้าหมื่น ครับ ผลงานที่ผ่านมาแพ้คะแนนก้าวหน้าแพ้คะแนนรุ่งกิจ แพ้คะแนนตะเภาแก้วแล้วก็มาชนะเสกสรรนะครับ พลิกแพ้เฟอร์รารี่นะครับแล้วก็ล่าสุดชนะน็อกยกสองปราบศึกศรีโอปอลครับที่ลุมพินีเมื่อวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมาครับบนเวทีครับมนใต้ศักดิ์เมธีนะครับ บริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลครับส่วนคนนี้ครับกุหลาบขาวณนนทชัยนะครับอดีตดาวดังใช่ไหมอาจารย์
อดีตดาวดังอดีตดาวดังขวาล้วนๆเลยกุหลาบขาวนะ ในรุ่นไลท์เวทเหมือนกันนะ
ครับ นั่นแหละครับหนึ่งในทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ของค่ายมวยจิตเมืองนนท์แล้วครับบริกรรมคาถานะครับเป็นตัวแทนคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับบริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลให้กับทางด้านของเพชรมหาชนสิบสองไฟแพ้ไฟเดียวครับโดยเฉพาะหกไฟล่าสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับชนะแสนเชิงน้อยชนะเผด็จศึก ชนะคมอาวุธชนะแรมโบ้เล็กชนะยอดภูผานะครับแล้วก็ล่าสุดชนะเสกสรรนี่คือผลงานของเพชรมหาชนเอาละครับบนเวทีครับ โรจนวัฒน์สมศรีครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของคู่นี้ครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับซ้ายกับขวา มาดูไฟแดงนะครับยอดเหล็กเพชร รายนี้ไอ้รถถังว่างั้นเถอะต่อยมาทุกตัว ดังๆขนาดนั้นก็ต่อยมาแล้วน้ำเงินก็ บึกบืนอยู่กับคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับเป็นผู้ให้ตลอดเลยทีเดียวคุณสมจิตแว่นแก้วในนามของจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้ซอเอมาด้วยนะอ้าวฝ่ายแดงยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับ
อ่ะ ซ้ายกับขวานะครับยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนแล้วครับเอาละครับมาดูครับวันนี้ เพชรมหาชนจะผ่านด่านอันตรายนะครับจะผ่านด่านอันตรายอย่างยอดเหล็กเพชรได้หรือไม่อย่ากระพริบตานะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอยู่กับทางด้านของกางเกงสีแดงนะครับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะ คุณสมหมายสกุลเมตตาครับลุ้นอยู่หน้าจอทีวีครับ พี่เงาะบางกะปิกรธนพลกรธนพลวิไลเลิศแล้วก็ทีมงานของกลุ่มพลังใหม่แล้วครับแม็กจันดีอีกหลายหลายท่านครับ นั่นแหละครับวันนี้ส่งยอดเหล็กเพชรมาร่วมสร้างสีสันแล้วครับผลงานของเงาะบางกะปิครับวันนี้
อ้าว ซ้ายนะครับแดงยอดเหล็กเพชรน้ำเงินเพชรมหาชน ยอดเหล็กเพชร แดงขยับมานี่นะครับศึกเจ้ามวยไทยนี่ไม่ต้องห่วงเลยกรรมการผู้จัดการนะครับคุณเถลิงอยู่บำรุงประธานบอสบ็อกซิ่งคุณผจญอุปาทรในสนามนะครับคุณธนยุทธหอประเสริฐกิจ แล้วก็รองหนามก็คุณธรรมนูญหอประเสริฐกิจฝ่ายการตลาดนะครับคุณนิพนธ์เนียมทวม
รวมแรงแข่งขันแล้วครับ เอาละครับ ใกล้ๆแล้วนะครับ ทางด้านของยอดเหล็กเพชร อ่า เนี่ยกระแทกเลยโอ้ยกระแทกหมัดขวาครับอัปเปอร์คัตซ้ายครับแหมพลาดไปนิดเดียวนะครับเตะขาเจาะยางนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับ น้ำหนักที่ชกกันในวันนี้ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ครับแต่ว่าชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับ
ในรุ่นนี้ในอดีตนี่มีทั้งสามารถสอนแดงด้วยนะครับศรีสวัสดิ์เทียมประสิทธิ์หรือแม้กระทั่งประวิตรศิริธรรมดีเซนน้อยด้วยนะครับทะยานขึ้นไปรุ่นนี้เลยทีเดียวเพราะว่าในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบ สามสิบห้าเนี่ยหาตัวต่อยไม่ได้นะครับต้องทะยานไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เหมือนกัน
เนี่ยครับ เจาะยางนะครับ ทางด้านของยอดเหล็กเพชร นี่คือเครื่องหมายการค้าของเขาเลยครับ นี่นักชกระดับแถวหน้าครับ อดีตแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ทั้งลุมพินีและก็ราชดำเนินนะครับ ตอนที่รุ่งสุดๆนี่ค่าตัว สองแสนห้าหมื่น ครับยอดเหล็กเพชร แหมวันนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่มาชกในรายการศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแต่ว่าย้ายมาจัดกันที่ขนจางชลบุรีเลยครับ
เอาขยับไปเรื่อยนะครับ ยอดเหล็กเพชร ศึกเจ้ามวยไทยนี่จะตอนไหนตอนไหนใครๆก็ต้องชอบนะครับต้องดูทุกคนว่างั้นเถอะ เอาซ้ายไปเตะขาเนี่ยอาชีพหลักของยอดเหล็กเพชรคือขานะครับ เตะขาก่อนเลยทีเดียวเพชรมหาชนเอาหมดยก
พลังฮึดสู้ให้กับนักมวยที่ชกได้สนุกดุเดือดชนะใจแฟนศึกเจ้ามวยไทยทั่วประเทศอีกทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ ห้าพัน บาทนี่คือรางวัลจากผู้สนับสนุนครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทียกสอง ฝ่ายแดง ยอดเหล็กเพชรน้ำเงิน รายนี้ก็คือเพชรมหาชนนะครับเมื่อกี้เห็นเป็นพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงอยู่ข้างบนเวทีอ่ะก่อนกล้องแพนไปด้วยนะ ก็หนึ่งล้านเล็กเออมาให้น้ำให้ท่าเสร็จเรียบร้อยเลย
ก็บ้านเดียวกันเลยครับ หนึ่งล้านเล็กกับเพชรมหาชนครับบ้านเดียวกันครับจาก ยางตลาดกาฬสินธุ์เลยครับ ในขณะที่ยอดเหล็กเพชรครับ ซุปเปอร์สตาร์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นะครับต่างคนต่างเรียกว่ามีเข็มขัดแชมเปี้ยนคาดเอวกันมาแล้วทั้งสิ้นนะครับเพชรมหาชนก็อย่างที่ทราบนะครับผลงานที่โดดเด่นในมวยรอบอีซูซุครั้งที่ผ่านมาแล้วครับ ก่อนหน้านี้ครับ คนล่าสุดนี่ก้องไกรเอมมี่มวยไทยครับตอนนี้กำลังโลดแล่นแล้วครับ ในเวทีระดับโลกครับไทยไฟนะครับอ่ะ
อ้าวไปบนเวทีนะครับ ฝ่ายแดงซ้ายนะครับต่อยมานานแต่ว่าอายุยังน้อยอ้าวขวาของเพชรมหาชน คู่นี้พลาดไม่ได้นะครับต้องจับตาดูดีๆ ใครๆก็ดูนะครับศึกเจ้ามวยไทยอุทัยทัพอาสาก็ชมรายการนี้ตลอด
นั่นแหละครับพี่อุทัยทัพอาสานะครับตอนนี้ต้องบอกว่าดูอยู่หน้าจอทีวีนะครับ ติดภารกิจ ที่ณัฐพัฒน์สิเนอาสารผบ.เรือนจำนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ เอฟ ซี โกน้อยปืนรัตนาพี่เอชุมพรนะครับ
นะ ดูหมด
อีกหลายๆคนครับ
ดูหมดโกน้อยปืนรัตนาที่ไม่ต้องห่วง นายกอ๋อบ้านหีบนี่เอา ขยับเข้าไปเพชรมหาชนแม่รถถังจริงๆนะครับยอดเหล็กเพชรเอาเจาะยางอีก ไม่รู้ว่าอ่อนนมอ่อนไข่อ่อนเนื้อนี่เรียบร้อยนะครับ
สูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเท่านั้นนะครับเตี้ยตันนะครับยอดเหล็กเพชรแต่ว่าเนี่ยครับ ทีเด็ดที่ขาดของเขาอยู่ที่ตรงนี้นะครับจับตาดูดีๆนะครับ น็อกหรือไม่น็อก ใครน็อกใครครับนี่คือคำถามนะครับ ที่รอคำตอบแล้วครับเอาละครับ มาเยือนเนี่ยครับช่องสามครั้งแรกครับโอ้โหเนี่ยครับเตะขาเจาะยางอีกแล้วโอ้ย
โอ้ โอ้ อ้าว โอ้ เจ็บเลยนะครับเพชรมหาชน โอ้ ดูแล้วสถานการณ์นี่ ดูแล้วลำบากแล้วตอนนี้ มีมีมีจุดแล้วนะครับจะฟันที่เก่าอ่ะที่เก่าที่เก่าเวลาใหม่ อ้าวฟันฟันคืนฟันคืนเพชรมหาชน ถ้ายิ่งรับยิ่งเจ็บนะครับ
อืมนั่นแหละครับ โดนไปหนึ่งนับแล้วครับยกที่สองครับ อ่า เอาละครับต้องบอกว่างานยากแล้วนะครับของเพชรมหาชนเอาละครับเดินแล้วครับ อ่าเนี่ยครับ ฟื้นหรือไม่ฟื้นนะครับ เดินแล้วครับเข่าเสียบเข้าไป อ่าช่วงท้ายๆปลายยกแล้วนะครับโอ้เข้มข้นเร้าใจแล้วครับเพชรมหาชนหลังจากโดนนับลุกขึ้นมาเดินเลยครับ
ใครต่อยกับยอดเหล็กเพชรนี่อ่อนไม่ได้นะครับขาไม่ดีก็ไม่ได้ดูแกเตะขาโอ้สมัยก่อนนี่หลาวเลยฤทธิ์เตะเลี้ยวเอพิโนซ่านี่เรียบร้อยเลยอ่ะเอา เอาเดินต้องติดตลอดนะครับยอด มายอดเหล็กเพชรกับตั้งโต้ไว้หมดยกหมดยก
แผนโบราณบำรุงร่างกายมีจำหน่ายที่ร้านยาและก็เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศนะครับ สนใจติดต่อศูนย์ เก้า หก แปด เก้า แปด สอง สี่ สี่ หนึ่งนะครับจากเกรคูยาตราทศพร โอสถนะครับเป็นยาแผนโบราณบำรุงร่างกายมีจำหน่ายที่ร้านยานะครับเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศนะครับศูนย์ เก้า หก แปด เก้า แปด สอง สี่ สี่ หนึ่งนะครับ เมื่อมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายครับบรรเทาด้วยยาแคปซูลแก้ปวดเมื่อยตรากระเบนเน็บ หรือยาแก้ปวดเมื่อยตรากระเบนเน็บนะครับก็ หาซื้อได้นะครับติดบ้านเอาไว้แล้วครับ เมื่อมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายก็บรรเทาด้วยยาแคปซูลแก้ปวดเมื่อยตรากระเบนเน็บนะครับอ่ะ ก็ตามต่อครับบนเวทียกที่สามนะครับคู่เอกคู่ไฮไลท์ของศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ยอดเหล็กเพชร ชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์กับทางด้านของเพชรมหาชนนะครับ อ่ะเมื่อยกที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางด้านเพชรมหาชนโดนเตะขาเจาะยางเสียนับไปแล้วหนึ่งนับครับ
เอาเดินชนแล้วลูกนี้ยังไงก็ต้องชนแล้วเพราะโดนนับไปด้วย มาดูแล้วเป็นงานที่อันตรายและยากด้วยนะครับคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ ชิงแชมป์ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทนะครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์แล้วก็สนับสนุนโดยตราม้าแดงด้วยนะครับเป็นปีที่ยี่สิบเก้า
เอาละครับถึงตัวแล้วครับทางด้านของเพชรมหาชนเนี่ยครับพยายามจะปิดช่องไฟแล้วครับไม่ให้ยอดเหล็กเพชรเตะขาเจาะยางได้อุ้ย
โอ้โอ้
บวกศอกแรกกันโอ้โหเสียวไส้เลยครับ
โอ้โอ้โอ้ ปักษาแหวกรังมาแล้วแหวกมาทีนึงแล้วดีไม่โดนเต็มทางเอาทำได้ทำได้ทำไปทำได้ทำไปทำได้ทำไปเพชรมหาชนมาแล้วเอาแรงขึ้นมาเอาแก้ได้ไหมโดนนับไปโอ้โหศอกอีกแล้วเอาแทงไปเข้าใกล้บูบูเสียบไปแทงมาเอออย่าหยุดอย่าหมดนะอย่าหมดนะยอดเหล็กเพชรอย่าหมดนะ
โอ้โหเนี่ยครับ ถึงพริกถึงขิงถึงข่าถึงตะไคร้แล้วครับ อ่าน่าสนใจครับถึงตัวแล้วครับเพชรมหาชน ยอดเหล็กเพชรหมัดซ้ายมา หาจังหวะอ่าเนี่ยครับดันหน้าไว้ขวางหน้าศอกซ้ายใส่เข้าไป ไม่มีใครยอมใครเลยครับ
เอาซ้ายไปซ้ายไปขวาไปแทงไปแทงไปเพชรมหาชน แม่กรรมการโรจนวัฒน์แกะแยกมาลุ้นกันต่อบนเวทีเอาลุยโดนโยน ฟันโอ้โหทุกลูกทุกลูก ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพชรมหาชน
มาหมดแล้วนะครับมีเท่าไรใส่หมดแล้วครับโอ้โหมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าลุ้นกันวินาทีต่อวินาทีเลยครับช็อตต่อช็อตเลยครับเอาละครับเดินต่อครับเพชรมหาชนเข่าซ้ายยัดเข้าไปใส่เข้าไป โอ้โหเนี่ยครับ ยอดเหล็กเพชรพยายามไล่แขนนะครับขวางหน้าตั้งกำแพงหน้าคาไว้ครับรอกรรมการแยกนะครับเพชรมหาชนเนี่ยครับโอ้โหเนี่ยครับ
เอา
แม่ เข้มข้นจริงๆครับ
เอาชนต่อชนต่อไม่ชนไม่ได้นะครับต้องชนอย่างเดียวเพชรมหาชนเสียบไปเอาอย่าอย่าโอ้ฟันมาฟันมาอีกแล้วยอดเหล็กเพชรเพชรมหาชนเพชรมหาชนเอา เพชรมหาชนไปยอดเหล็กเพชรมาเพชรมหาชนเพชรมหาชนไปยอดเหล็กเพชรมา
โอ้โหเนี่ยครับ สมราคาครับต้องบอกว่าสมราคาครับเนี่ยครับดอกต่อดอกช็อตต่อช็อตเลยครับ ทีต่อทีเลยครับใครดีใครอยู่นะครับเอาละครับยอดเหล็กเพชรขวางหน้าเพชรมหาชนขอขวาใส่เข้าไปครับดันเอาไว้แข้งซ้ายคืนมา เอาละครับหมดยกครับโอ้โห สุดๆจริง เสร็จเนี่ยก็แวะไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารครัวแม่แช่มพุทธมณฑลสายห้านะครับได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณประวิทย์มานะวิทยาการครับ วีเซียวีเซียครับกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพมีส่วนผสมของตังถังเจ้ากระชายดำเห็ดหลินจือและก็เจียมกุหลาบนะครับ มีจำหน่ายที่ร้านตำรับไทยแล้วครับแล้วก็ห้างฟู้ดแลนด์ทุกสาขาทั่วประเทศบนเวทีตามต่อครับ
เอายกสี่นี่นะครับสมหมายสกุลเมตตาบอสใหญ่ของนี่กลุ่มพลังใหม่เงาะบางกะปิเอาหลายๆคน ไล่แรงเอาโอ้โหโอ้เป็นมาเป็นชุดมาเป็นชุดมาเป็นชุดเอาเพชรมหาชน
เอาแล้วเอาแล้วครับอย่างนี้เอาแล้วครับเอาแล้วครับจะบอกว่ามาถึงตรงนี้เนี่ยครับยังพลาดไม่โอ้โหแม่แม่ติดพันนิดนึงครับโอ้โหสุดๆเหมือนกันครับ
อ่า โรจนวัฒน์
โรจนวัฒน์สมศรีครับ
เอาชนอีกแล้วเพชรมหาชนคุณสมจิตแว่นแก้วนี่ลุ้นอยู่ที่ที่หน้าจอหน้าเอาต่อยต่อยอย่างเดียวต่อยเสียบไปโอ้แก้คืนแก้คืนแก้คืนไม่รู้ว่า โอ้โหถูกนับไปหนึ่งนับ แรงขึ้นมาแล้วนะครับเพชรมหาชน
โอ้โหเนี่ยครับนี่ขนาดเสียนะครับโอ้โหบิดเอาทางด้านยอดเหล็กเพชรลงไปกองกับพื้นเวทีอีกแล้วครับโอ้เรี่ยวแรงพละกำลังมาจากไหนครับ มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจครับต้องบอกว่าเกินร้อยแล้วครับเพชรมหาชนเอาละครับตามต่อครับยอดเหล็กเพชรขวางหน้าพยายามจะคาไว้แล้วครับดันออกไปเพชรมหาชน เดินต่อครับแข้งขวาแม่แต่ว่าระยะไม่ได้ครับ
เอาชนไปอีก แม่แก้ด้วยศอกนะครับยอดเหล็กเพชร ข้างใน แม่ต้องตีให้ชัดๆนะครับ เขาต้องแก้ให้ได้เอาลากมาดอกหนึ่งหมัดไปแทงมายอดเหล็กเพชรเอาเสียบไปเสียบไปเพชรมหาชนอย่าหมดอย่ายุบนะครับยอดเหล็กเพชรอย่ายุบให้อย่ายุบให้เห็นนะครับ
โอ้โห สุด ติ่งกระดิ่งแมวจริงๆนะครับ นอกเหนือจากคู่มวยแน่นๆแล้วเนี่ยครับเกมการแข่งขันบนเวทีครับต้องบอกว่าสุดจัดเลยครับ ผลงานของเงาะบางกะปิกรธนพลวิไลเลิศครับ นำซุปเปอร์สตาร์มาถ่ายทอดสดให้ชมฟรีครับนี่ค่าตัว สองแสนห้าหมื่น นะครับมาแล้วครับเพชรมหาชนเด้งตีด้วยเข่าขวามา โอ้โหตามต่อครับตามต่อครับต้องบอกว่ายังไม่จบแค่นี้นะครับ
เอาเดินเดินลุดอีก เพชรมหาชน เสียไป ตั้งตั้งโต้ไว้แล้วนะครับยอดเหล็กเพชรเพชรมหาชนเอาทุกอย่างต้องลุยแล้วต้องลุยแล้วใกล้ที่ใกล้ถึงใกล้ถึงป้ายเอายกยกสี่เอาทำได้ทำไปทำได้ทำไป
โอ้โหนะครับทำได้กรรมการจะเปิดโอกาสให้นะครับไม่รู้ว่าก๊อกไหนเป็นก๊อกไหนนะครับเดินต่อครับเพชรมหาชน อ่าเนี่ยครับ เข่าซ้ายยัดเข้าไป ยอดเหล็กเพชรว่าไงครับเข่าขวามาจัดไปจัดไปครับช่วงท้ายๆปลายยกครับโอ้โหดูนะครับ มาอีกแล้วครับเพชรมหาชนฮึดเป็นละลอกเลยครับ
โอ้โห ชุดนี้ชุดใหญ่เลยนะครับเอาเดินอีกมายิ่งชกยิ่งยิ่งแข็งยิ่งแรงเดินอีกมาพอถูกนะนี่เครื่องร้อนเลยทีเดียวเพชรมหาชนยอดเหล็กเพชรคอยตั้งคอยโต้คอยบังหมดยกที่สี่
คู่ไหนต่อยได้สนุกดุเดือดนะครับ แต่ละสัปดาห์ก็รับรางวัลพิเศษไป สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพื่อพลังฮึดสู้ของนักกีฬาไทยครับมอบรางวัลพลังฮึดสู้ให้กับนักมวยที่ต่อยได้ดุเดือดเช่นเดียวกันนะครับชนะใจแฟนศึกเจ้ามวยไทยทั่วประเทศในรับ ห้าพัน บาทครับตามต่อครับบนเวที
อ้าวมา
สามนาทีสุดท้าย
เดินเดินลุยต่อนะครับเพชรมหาชนเมื่อกี้หนึ่งลัดเล็กนะครับเป็นพี่เลี้ยงอยู่เอ้าเดินอีก ไม่ไม่ปะทะแล้วนะครับ มาโอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วยอดเหล็กเพชรซัดไปอ้าวคืนอีกแล้วกลับมาฟื้นอีกแล้วยอดเหล็กเพชร โอ้เพชรมหาชนโดนจังๆไปหลายหมัดแล้วนะครับ
อืมนั่นแหละครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ อ่าเนี่ยครับที่ใครที่มันเอาแล้วครับยอดเหล็กเพชรฮึดกลับมาบ้างครับนาทีแรกของยกสุดท้ายครับทุกอย่างยังเป็นไปได้หมดนะครับอย่าลืมว่ายอดเหล็กเพชรได้นับแปดยกสองครับเอาละครับ ในขณะที่เพชรมหาชนก็มาฮึดในยกที่สามแล้วก็ยกที่สี่ครับน่าจะถึงนี่กาอาจารย์
เอา ลุ้น ต้องเดินชนตลอดเอาต่อยได้นะครับเอาใครถอยเสียโอ้ยโดนโดนฮุกขวาไปเลยนะครับเพชรมหาชนอ้าวมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับไม่มีรอบเดียวมามาสองรอบนี่เป็นการชิงในรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทนะครับเอา
นั่นแหละครับแม่ โอ้โหต้องบอกว่าหลายตลบจริงๆนะครับ หลายตลบจริงๆครับ เอาละครับเดี๋ยววัดหัวใจครับกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านด้วยครับ เนี่ยครับยกสุดท้ายครับเพชรมหาชนมั่นใจในตัวเองนะครับออกมาต่อยเกมรับเลยครับ
อ้าว
เอาละครับ
มาดูนะครับว่าต้นยกนี้ต่อยได้นะครับยอดเหล็กเพชร แต่ว่า ได้นับไว้ยกสอง สาม สี่นี่เพชรมหาชนนี่แรงขึ้นมาแรงขึ้นมาและยกนี้มาดูกันนะครับว่าใครจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ
อืมนั่นแหละครับ เดี๋ยวต้องมีคนคิดผิด เดี๋ยวมาดูนะครับ ให้คะแนนด้านล่าง สามท่านนะครับแล้วก็มีสักขีพยานด้วยครับคู่นี้เป็นการชิงแชมป์นะครับคะแนนนี้ก็ยกต่อยกเลยครับ ให้คะแนนด้านล่างสามท่านอัศดาวุฒิพิลาวันสุรชาติใบสมุทรแล้วก็ธนวุฒิรังรองอนุสรณ์นะครับ อ่า
นี่แหละครับศึกเจ้ามวยไทยก็มวยสนุกมวยมันๆอย่างนี้ตลอดนะครับแล้วก็คัดมวยเงินหมื่นเงินแสนและหลายแสนนะครับเข้ารายการนี้ในศึกเจ้ามวยไทยนะครับ
อ่ะ ติดตามได้นะครับช่องสามถ่ายทอดสดนะครับ ทุกเที่ยงสิบห้าของวันเสาร์ครับทุกวันเสาร์แล้วครับเที่ยงสิบห้าครับ หลังจาก เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ อ่าแล้วก็ติดตามศึกเจ้ามวยไทยต่อได้ได้เลยครับ เอาละครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายแม่กลางปีกเลยครับเพชรมหาชนครับเช็คเรตติ้งนะครับ บนเวทีก็ยังเป็นคนเดิมนะครับกุหลาบขาวณนนทชัยหนึ่งในทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ของค่ายมวยของจิตเมืองนนท์ครับคุณสมจิตแว่นแก้ว ส่วนทางด้านยอดเหล็กเพชรก็มนใต้ศักดิ์เมธีครับ นั่นแหละครับเดี๋ยวรวบรวมคะแนนยกสุดท้ายนะครับส่งให้กับประธานผู้ตัดสินแล้วก็จะมีการรวบรวมคะแนนแล้วก็ประกาศคะแนนอีกครั้งหนึ่งนะครับ บนเวทีครับมวยรอบ แชมเปี้ยนหมาแดงนะครับปีที่ยี่สิบ ก็เรียกว่าเป็นมวยรอบที่ต่อเนื่องยาวนานกันมาอีกหนึ่งรอบนะครับ และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะเป็นการชิงแชมป์คู่สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สัปดาห์หน้าก็ ชิงแชมป์อีกหนึ่งคู่นะครับซุปเปอร์เล็กกับคีรีหลวงนะครับเดี๋ยวรอการประกาศผลคะแนนอย่างเป็นทางการจากอาจารย์องอาจอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวรอสักครู่เดียวครับ
นี่แหละ รอ นี่แหละครับสักครู่เดียวนะครับหมาแดงนะครับครั้งที่ยี่สิบ ฝ่ายแดงรายนี้ก็คือยอดเหล็กเพชรนะครับน้ำเงินเพชรมหาชน
นั่นแหละครับนักมวยพร้อมอยู่แล้วนะครับกรรมการก็พร้อมอยู่แล้วครับ ผู้ชนะนี่ก็จะได้รับเงินรางวัลอีก ห้าหมื่น บาทจากยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงนะครับ บริษัท ปอเคมีเทคจำกัดนะครับไปบนเวทีครับไปที่อาจารย์องอาจครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับมวยคู่นี้ เป็นการชิงแชมป์ที่ว่างในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะฝ่ายแดงนะครับเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์น้ำเงิน ผลการให้คะแนนกรรมการอัศดาวุฒิพิลาวันให้ แดงสี่สิบเจ็ดคะแนนน้ำเงินสี่สิบแปดคะแนน กรรมการ ธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบแปดคะแนน กรรมการสุรชาติใบสมุทร ให้ฝ่ายแดงสี่สิบเจ็ดน้ำเงินสี่สิบแปดก็แปลว่าฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรมหาชนจิตเมืองนนท์ครับได้เป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ โอกาสนี้ เรียนเชิญคุณนิพนธ์เนียมท้วมนะครับผู้แทนของบริษัทบอสบ็อกซิ่ง